เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ นั่งในท่าที่สบาย พับขาขวาขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วพับขาซ้ายขึ้นมาค่ะ พับลึกๆ ถ้าพี่นั่งไม่ถนัดนะคะ นั่งตามสบายนั่งห้อยขาก็ได้ค่ะ ทีนี้นั่งหลังตรงนะคะ ยกฝ่ามือขึ้นมานะคะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วพับมือลงมาค่ะ วางมือลงกับพื้นนะคะ แล้วก้มลามองสะดือหายใจเข้าลึกออกยาวห้ารอบ เสร็จแล้วหายใจเข้านะคะ ยกขึ้นมาค่ะ แล้วทีนี้หงายมือขึ้นมา เสร็จแล้วคว่ำมือลงค่ะ เอาสันมือค่ะ กดลงไป นะคะ แล้วก็นั่งหลังตรงค่ะ แล้วก้มตามมองสะดือนะคะ กดเท่าที่ไหวนะคะ หายใจเข้าลึกออกอย่างห้าลม เสร็จแล้วหายใจเข้านะคะ เรายกมือขึ้นมาค่ะ ตั้งข้อศอกไว้ ข้อศอกอยู่นิ่งๆนะคะ แล้วหมุนมือเข้า หมุนม้วนเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่หมุนออกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้อศอกอยู่เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็คลายมือค่ะ อันนี้ง่ายๆนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมโยคะ ตอนนี้แบบ